ทุกคนรู้ไหมว่าฉากที่เล่นไปแล้วเล่นไปกี่ฉาก วันนี้จะมานับฉากกัน ฉากที่หนึ่ง ฉากที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เท่าไหร่วะเนี่ย สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดละ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หก หกสิบเจ็ด นะฮะ ก็ เนื้อตัวเกมจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ ทุกคนก็ติดตามดูกันนะฮะสำหรับเกม Playdead's Inside เรากำลังอัปโหลดวิดีโออยู่นะทุกคนคาดว่าน่าจะเสร็จในอีกไม่ช้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย